กลับมาดูข้อมูลที่ประเทศไทยกันหน่อยครับ ข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่าประเทศไทยเรามีการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้านับดูประเทศในแถบอาเซียนจะพบว่าเราเป็นอันดับที่ 2 เป็นรองก็เฉพาะเวียดนามเท่านั้นครับ แต่ว่าถ้าไปดูในแง่ตัวเลขสัดส่วนการผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ อันนี้ยังไม่ถึง4%ของพลังงานทั้งหมดครับ ส่วนถ้าไปดูเวียดนามเขาสัดส่วนเขาสูงกว่าเราครับอยู่ที่9.7% เมียนมาอยู่ที่5.2% กัมพูชาอยู่ที่5.1% ปัจจัยที่มีส่วนสนับสนุนให้เราติดตั้งโซลาร์เซลล์มีหลายเรื่องครับ อย่างเช่นข้อแรกเลยครับ แผน PDP ฉบับใหม่ของเราโรงงานโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ จะเป็นแหล่งรับพลังงานไฟฟ้าสะอาดที่มากที่สุดนะครับ ประเด็นที่ 2 คือการผลักดันจากทางฝั่งภาครัฐ อย่างเช่น นโยบายการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเสรี ประเด็นที่ 3 ก็คือราคาของแผงโซลาร์เซลล์ลดลงเกือบ90%ในช่วง 12 ปีที่ผ่านมาครับ เหมือนที่คุยกันตอนต้น และประเด็นสุดท้ายก็คือเป้าหมายให้พลังงานหมุนเวียนมีสัดส่วนสูงถึง30%ของพลังงานทั้งหมด เป้าหมายคือภายในปี 2580 ครับ
ทางด้านกระทรวงพลังงานของไทยเองก็มีความพยายามผลักดันที่จะให้ประชาชนคนไทยเนี่ยใช้แผงโซลาร์เซลล์กันเยอะๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าไฟก็ประมาณ4บาทกว่าๆต่อยูนิตก็ถือว่าถ้าอยากจะลดภาระค่าครองชีพเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการใช้พลังงานสะอาดนะคะล่าสุดทางคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ยก็บอกว่าการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนโดยเฉพาะเรื่องค่าไฟเนี่ยการติดตั้งโซลาร์เซลล์มี2เรื่องสำคัญที่ตอนนี้เราจะต้องเร่งดำเนินการเลยค่ะเรื่องแรกก็คือการปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับการติดตั้งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์หรือว่า
ครับ
solar roof เนี่ยอยากจะให้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะและประเด็นที่2ก็คือการจัดหาอุปกรณ์สำหรับการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับประชาชนหาให้ราคาถูกๆนะคะเพราะถึงแม้กระทรวงพลังงานจะตรึงค่าไฟเอาไว้นะคะอยู่ที่ระดับประมาณ4บาท18 สตางค์เนี่ยต่อหน่วยแต่ค่าไฟก็ยังถือว่าเป็นภาระค่าครองชีพของประชาชนอยู่ดีค่ะดังนั้นกระทรวงพลังงานตอนนี้เขาบอกว่าเขากำลังเร่งพัฒนาอุปกรณ์หนึ่งนะคะหรือว่าเครื่องที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์ซึ่งเป็นอุปกรณ์หลักของพวกโซลาร์เซลล์ solar rooftop เนี่ยแหละแล้วก็เป็นการออกแบบของคนไทยด้วยนะคะครูน้อยทวีชัยไกรดวงตอนนี้กระทรวงพลังงานก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณภาพตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ว่ามีเสถียรภาพโอเคไหมแล้วก็ความปลอดภัยตามมาตรฐานเป็นยังไงกันบ้างนะคะมีการตั้งเป้าว่าจะใช้อินเวอร์เตอร์ของครูน้อยเนี่ย แบบครบชุดเลยเพื่อที่จะขายให้กับประชาชนได้ภายในปี 2568 ปีหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ